ครับครับ อ่านี่แหละไฟเบอร์ออปติกครับเจ๊แก้ว
สำหรับโอกาสนี้นะคะ จะใช้ในการในวันขึ้นปีใหม่ ผูกผูกข้อมือค่ะ ก็จะเรารับขวัญไปแล้วนะคะ เราก็จะยกมือนี้ที่ชาวไทยยวนทำสืบกันมาช้านานมากเลยค่ะ
สาธุสี่ปีวันนี้ก็เป็นวันดี
แล้วก็สืบสานให้ลูกหลานต่อไปนะคะ
ครับใช่ครับ คือคือลูกหลานอย่างน้อยก็ว่าผู้ว่าเป็นคนยวน อย่างน้อยก็ภูมิใจภาษาของไทยยวนของเขา เมื่อคนยวนจากเชียงแสนเนี่ยอพยพมา กว่าสองร้อยกว่าปีแล้วนี้ เมื่อมาถึงก็นำภาษาที่ตัวมาด้วย ภาษาที่เขาอู้กันใจอู้กันนี่ก็เขา
ท่านว่าที่อธิบดีนะครับ ในขณะนี้นะครับก็มีผู้สื่อข่าวหลายแขนงด้วยกันในนามของโรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูล
ที่ เรียนที่โรงเรียน เสาไห้นะครับ ผมผม สมัยก่อนจะอยู่เป็นผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่สามอยุธยาจะนั่งรถผ่านไป ไปที่วัดสมุหะ ขึ้นไปรบเพราะว่าเพราะว่าจะมี มีการเก็บภาษีที่เชียงแสนแล้วไม่ส่งไปที่กรุงเทพ แล้วก็มีการ รู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไม ศิลปะล้านนาหรือศิลปะทางเหนือถึงมาอยู่ที่นี่
การคอควาย มันทำให้เรารู้ว่า ให้คอควายครับ
ท่านทราบนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากท่านอเนก
อันนี้งานนี้มันจะได้รางวัล
ครับ
ศรีหามาศนะครับ
งานปิ้นอู้ยวนจนภาควัฒนธรรม
ซึ่งท่าน ดำรงตำแหน่งสองตำแหน่งด้วยตอนนี้นะครับท่านเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม
จะทำเกี่ยวรวบรวมมูด้านะครับนั่นก็เป็นด้านภาษาด้านวัฒนธรรม
นะครับและตอนนี้ท่านเป็นอธิบดี
พระอ่อนไทยยวนนะครับนฤนาถแก้วสุวรรณ กับจักรพงษ์แดงโหนนะครับได้นำเสนอ
ตรวจ งานศูนย์เฝ้าระวังทางวัฒนธรรม ที่กระทรวงวัฒนธรรมได้ เลือกโรงเรียนเสาไห้วิมล วิทยานุกูลสระบุรีเป็นศูนย์เฝ้าระวังซึ่ง จากที่ท่านผอ.ได้รายงานสรุปแล้วก็มี PowerPoint นำเสนอก็ได้เห็นศักยภาพของโรงเรียนเสาไห้ วิมลวิทยานุกูลเนี่ยมีความพร้อมแล้วก็ มีการอบรมมีการเรียนการสอนที่ที่ที่มีลักษณะพิเศษก็คือ ที่อำเภอเสาไห้นี่จะมีชุมชนชาวยวนที่อพยพมาตั้งแต่สองร้อยปีแล้วซึ่งมี วัฒนธรรมที่เข้มแข็งไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทอผ้าการทำอาหารการทำขนมการทำศิลปะหัตถกรรมซึ่งตรงนี้เป็นเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็เป็นแหล่ง ศึกษาที่นักเรียนในโรงเรียนเสาให้ได้นำมาประยุกต์แล้วก็มาเป็นโครงการพี่สอนน้องพี่ชวนน้องมามาเรียนเรื่องวัฒนธรรมนะครับซึ่งการรักษาวัฒนธรรมก็คือการรักษาชาติตามที่ พระราชดำรัสสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ได้ได้มีพระพระพระราชดำรัสพระราชทานไว้โรงเรียนเสาให้ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนหนึ่งที่ที่มีศักยภาพแล้วก็ เป็นเครือข่ายของกระทรวงวัฒนธรรมโดย สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสระบุรีเป็น โครงข่ายเชื่อมโยงที่พัฒนางานด้านวัฒนธรรมของสระบุรีจนได้รับรางวัลจากกระทรวงวัฒนธรรมและมีหลายๆรางวัลครับที่นักเรียนที่นี่ได้ได้รับรางวัลมาซึ่งมีทั้งเรื่องวิทยาศาสตร์มีทั้งเรื่องวัฒนธรรม มีทั้งเรื่องภาษา ยวนหรือล้านนานะฮะซึ่งเป็น ประเพณีที่สืบทอดและนักเรียนเยาวชนข้างๆผมเนี่ยเป็น ผู้ที่นำเสนอแล้วก็ยังสืบทอดตลอดมาคิดว่าน่าจะเป็นโรงเรียนต้นแบบที่สำคัญโรงเรียนหนึ่งในใน ในจังหวัดสระบุรีนะครับแล้วก็ขอชมเชยท่านผอ.แล้วก็ ท่านผู้บริหารโรงเรียนแล้วก็น้องๆเยาวชนที่เรียนที่โรงเรียนเสาให้ ที่มีความตั้งใจแล้วก็มีศักยภาพที่ทำให้งานด้านวัฒนธรรม ได้ มั่นคงแข็งแรงคู่กับประเทศชาติของเราสืบไปนะครับ พระพุทธบาทนะครับ หรือเมืองวังศรีทา
แต่ก็ยังดำรงความเป็นไทยยวนไว้ หลายครับอย่างภาษาไทยยวนเนี่ยกับความเชื่อตรงนี้ ส่วนนะเพราะว่าคนยวนเนี่ยมีความเชื่อเรื่อง หนึ่งคือความ ครับต่อไปจะพูดถึงเกี่ยวกับภาษาครับภาษาไทยยวนเนี่ยเป็นภาษาที่คนยวน ได้ดำรงกันมามีทั้งภาษา